มองเห็นภาพค่อนข้างจะชัดเจนเลยสำหรับพวกที่เห็นไฟเหลืองแล้วเหยียบคันเร่งบิดคันเร่งหวังว่าจะไปทันไม่อยากติดไฟแดงหรือบางคนบอกมันแดงแล้วแถมอีกคันนึงได้ไหมไม่มีใครเขาเห็นใจนะคะ บอกเลยว่างานนี้ไม่มีใครเห็นใจรถมอเตอร์ไซค์เลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์คันนี้กล่องกระเด็นก่อนเลยอะใช่ป่ะ
อืม
เหมือนเป็นกล่องอาหารน่ะ
ใช่ ไรเดอร์เหรอ
ไรเดอร์ค่ะพี่ต้นเขาฝ่าไฟแดง
โอ้โหหนุ่ม
โอ้โฮ
ก็คือเขาอะเป็นคันสุดท้ายหลังจากที่ไฟเหลืองแล้วก็แดงแล้วแล้วมันแดงถึงขั้นที่ว่ารถกระบะเขียวแล้วค่ะ
เอ้ย ฮะ
รถกระบะไฟเขียวแล้วเขาออกตัวอะดูอีกทีก็ได้คุณผู้ชมเขียวไหมอะดูภาพใหญ่เขียวไม่เขียว
เดี๋ยวฮะ
เขียวค่ะดูยังไงก็เขียวมากๆเลยอะแต่ว่าไรเดอร์คิดว่าเหตุการณ์ตอนตีหนึ่งไม่มีใครละมั้ง
อืม โอ้โฮ
บิดเต็มบิด
แถมได้
เออ
มิดแล้วก็ชนอย่างจังเลยค่ะไรเดอร์คนนี้อายุสามสิบห้าพอดีด้วย
อืม เบญจเพส
เออแต่ความจริงไม่ได้เกี่ยวกับอายุตัวเลขเลขห้าอะไรเลยนะคะนิสัยล้วนๆเลยค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะกี่โมงกี่ยามไฟแดงคือไฟแดงนะคะอันนี้บอกตัวเองเอาไว้เลยนะแยกนี้คือสี่แยกมาบยาในตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะผู้บาดเจ็บอายุสามสิบห้าปีขาหักผิดรูปรับเบญจเพสและไม่ต้องใช้คำว่าฟาดเคราะห์
เออ อืม เออ
ฟาดเอานิสัยที่ไม่เคารพกฎจราจรของตัวเองออกไปเถอะค่ะกู้ภัยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลไปรถเนี่ยก็พังยับเยินเลย
อืม
อย่าหาว่าซ้ำเติมคนเจ็บเลยนะแต่สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าคุณเคารพกฎจราจร
อืม
มันเป็นหลักง่ายๆอ่ะเอ้ยเหมือนเป็นกล่องแบบกล่องเก็บหมวกเหรอ
อ๋อเหรอฮะ
เพราะว่าพอมาดูตอนเช้ากล่องมันสีดำอ่ะ
อืม
ใช่ป่ะเนี่ยในกล่องเนี้ย
อ๋อแสดงไม่ใช่ส่งของอย่างเงี้ย
กล่องที่ติดตั้งไว้ท้ายรถ
เอออาจจะไม่ได้ส่งของ
เออเออเออ
ใช่ไหม?
เออ
อืม
ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะคุณคุณอย่าไปโทษว่าแบบโอ้ยอายุมันเบญจเพสอะฟาดเคราะห์ไม่
ไม่เกี่ยวนะ
เออ
เกี่ยวนะเรื่องนี้ดิฉันบอกเลยนะคะดิฉันจะเป็นทนายให้กับอายุเบญจเพส
อืม
คือถ้าไม่ฝ่าไฟแดงแต่
ที่คนมักจะพูดถึงตลอด
สู้ความให้เขาหน่อย
แรก
เลยอ่ะเออดิฉันจะสู้ความให้เลยว่าไม่ใช่อายุเบญจเพสแต่ประการใดเป็นนิสัยที่ไม่เคารพกฎจราจรค่ะ
เออ ครับ อืม มันจะไม่เกิดขึ้นเลย อะ แยกไหนที่มันเป็นแยกวัดใจไม่มีไฟ ก็ไปร้องเรียนว่ามันเกิดอุบัติเหตุเพราะไม่มีไฟ
ฮะ
แต่แยกนี้เขาติดตั้งไฟไว้ให้
ค่ะ
ก็ฝ่าอีก
คุณก็ยังจะวัดใจตัวเองอีกนะ เออ ฟังแล้วก็สะเทือนใจนะครับคุณผู้ชม เอาแต่อีก
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ